เอาละครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง LEEDOBUK นะครับ วันนี้เราก็กลับมากับเกม Gundam Battle Mobile อีกแล้วเกมประจำช่องเราอีกแล้วนะนะ เนาะในวันนี้เนาะอันนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะ ที่ทำ ในช่องของผมนะนะ โอเคครับผมโดยวันนี้นะฮะผมจะเป็นตัวที่เรียกได้ว่า ไม่รู้สิหลาย ๆ มันค่อนข้างเป็นตัวที่เก่าอะจริง ๆ มันออกมานานมาก แต่ผมไม่รู้มันกี่สิบปีมาแล้วเว้ยมันเป็นกันดั้มที่ เรียกว่าเป็นเป็นกันดั้มยังไงดี เป็นกันดั้มที่ มันมันฉีกอะมันฉีกของความเป็นกันดั้มทุกอย่างเลยเว้ย ทำไมผมถึงกล้าพูดแบบนั้นเนาะมาครับผมแล้ววันนี้ตัวที่ผมจะทำจะเป็นกันดั้มที่หลุดโลกไปเลยเว้ยเออ คือกันดั้มต่างโลกนั่นเองก็คือตัวของไนท์กันดั้มนั่นเองนะครับผม นะ ตัวนี้นะครับผมเนาะจะไม่ไม่รู้สิน่าจะมีเนื้อเรื่องหรือเปล่าไม่รู้เพราะบางทีอาจจะเห็นตัวนี้ ตัวนี้นะครับผมมันเขาเรียกว่ายังไงอ่ะมันแทบ มันจะไม่โผล่มาเป็นแบบตัวแบบเนี้ย ส่วนใหญ่เขาจะเอาตัวนี้มาทำเป็นแบบ เอส ดี ซะมากกว่า เออ นี่แน่อัพไปเลย ด้วยหุ่นตัวนี้นะครับผมพื้นเพมันจะเป็นหุ่นสองดาวนะนะ แต่มันเป็นหุ่นสองดาวที่ขี้โกงมากๆเลย เออเป็นหุ่นสองดาวที่โคตรโกงเลยไอหุ่นตัวนี้น่ะ นี่นะมาดูดีไซน์คร่าวๆก่อนเนาะด้วยออกแบบนะครับผมแล้วจะมาจากที่เป็นอัศวิน เอออัศวินยุค ยุคเออ เขาเรียกว่าอะไรช่วงสงครามแบบ อัศวินอะเออสงครามอัศวินอะ สงครามครูเซเดอร์ สงครามยุคครูเสดเนาะมันจะเป็นยุคครูเสดเออและอาวุธข้างหลังนะผมก็จะเป็นนี่เลย ผมไม่รู้ดิว่าอาวุธชิ้นอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรส่วนใหญ่จะเห็นว่าเป็นดาบมั้งแต่ว่า ในอันนี้อันนี้อันนี้สาระนะครับผมเนาะในประวัติศาสตร์นะครับผมไออาวุธอย่างเงี้ย อัศวินเขาจะมาทำเป็นเขาเรียกว่าการละเล่นเนาะที่แบบว่าอัศวินเขาเรียกว่า ผมผมไม่รู้ดิมันเรียกว่าการต่อสู้อะไรเว้ยแต่มันคือการขี่ม้าแล้วก็ถือไอ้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 ดาบอันเนี้ยแล้วก็มาแทงกันเว้ย เออใครล้มจากหลังม้าก่อนถือว่าแพ้ เออมัน ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นวัฒนธรรมที่แบบว่า เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ นี่ แต่มันใช้สำหรับประมาณว่าแบบ ประมาณอารมณ์เหมือนขึ้นศาลอะแต่ว่าอันนั้นเป็นวิธีตัดสินเว้ยเออ ของของยุคสมัยนั้นนะไม่ใช่สมัยนี้ ถ้าสมัยนี้มีนี่โคตรเท่เลย ขี่ม้าเอาอันนี้มาแทงกันโอเคครับผมนะตัวนี้ไม่มีคนขับนะครับผมจะเป็นแบบ Soul Engine ซะมากกว่า เออมันก็มันไม่มีคนขับมันมีภาษาพูดผมเลยไม่ต้องพูดอะไรถึงมันเยอะไปไปดู combo ดีกว่า ตัวนี้นะครับผมเนาะถ้าเล่นถึงเลเวลสิบห้าก็จะมีแจกฟรีนะนะมีให้เลือกมีให้เลือก เพราะพี่จีนเขาแจกฟรีแล้วตอนเนี้ย มา นี่ พอเข้ามาในนี้จะมีอาวุธโผล่ขึ้นมาเพิ่ม มีดาบด้วยดูดูดูมีดาบด้วย นี่มันกันดั้มเบียวๆชัดๆ นี่แล้วก็มีโล่ออกมาให้ด้วย โล่ก็จะเป็นตัวตาของสหพันธ์นะครับผม แหมโล่บัลโล่เลย นะโอเคครับผมแล้วมาดูท่าฟันปกติกันก่อน ท่าฟันปกติ อืม นี่มันเท่จริงๆ อ่าแล้วถ้าไปทางซ้าย ถ้าไปทางซ้ายอ่ะ บอบบอบอืม เอาโล่กระแทก
未確認機が
แล้วถ้า boost อะ
警戒してください。
boost เป็นการกระโดดหลบแล้วก็ลงมาจ้วงนั่นเองนะครับผม มาแล้วมาดู skill ที่หนึ่งกันนะครับ อืม ก็คือการการพุ่งเข้าไปกระจวกกระจวก
新たな敵部隊が接近中。
สู้กระซวกนั่นเองนะครับผม และถ้าเป็นด้านหลัง อืม จะเป็นการชาร์จ ชาร์จสายฟ้านะ แล้วก็แทงเข้าไป โอเค เป็น Lightning Spear นั่นเองนะครับผม
戦闘エリアに入りました。
มามาจากไหนกูก็ไม่รู้เหมือนกันมามาดู
十分に警戒してく
combo ดีกว่าฮะ อืม นี่แน่ ยังไม่พอ นี่ได้ตั้งสี่ฮิตเนี่ย ก็จะเป็นการฟันแล้วก็ระเบิดนะฮะ แล้วมาดูในส่วนของ skill ที่สองนี่
認機が接近中。
นี่แหละจุดขายของตัวนี้ครับผม จุดขายของตัวนี้นะฮะ คือในส่วนของ skill ที่สองแล้วแต่เราจะมาดูดูท่าการปล่อยปล่อยคลื่นไปก่อนเนาะ ในส่วนของตัวนี้ปกติจะเป็นท่ายิงปืนใช่ไหม แต่ของไอตัวนี้จะเป็นการปล่อยคลื่นนี่ นี่ slash slash ไปเป็นคลื่น ปล่อยได้ทั้งหมดอยู่เจ็ดอันนะครับผม แล้วถ้าเป็นด้านหลัง
くださいね。
นี่ก็จะเป็นการปล่อยสายฟ้าไปในเส้นตรงแล้วก็ดันศัตรูไปฝั่งโน้นนะฮะ นี่แล้วมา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 ถึงจุดจุดขายของวันละ อันนี้นะครับผมจะเป็น skill ที่สองนะครับผมถ้าเป็นกดปกติ นี่จะเป็นการปล่อยสายฟ้าลงมาในเส้นตรงเป็นแนวนอนนะครับผม เออ อันนี้อันนี้มันค่อนข้างใช้ยากไปหน่อยผมว่านะ เพราะว่ามันต้องกะพอสมควรเลยเนี่ย เนี่ยมันต้องห่างอยู่ประมาณเนี่ย ประมาณเท่าไหร่วะสองร้อย ถ้าอ้างอ้างอิงจากตรงนี้นะครับผม สามร้อยเมตรอะอ่ะ อ่ะโอเค สองร้อยกว่ากว่า โอเคครับผมถ้าเป็นด้านหลังด้านหลังเนาะก็จะเป็นการนี่แน่ ถ้าเป็นด้านหลังก็จะเป็นการปล่อยไอเขาเรียกว่าอะไรสอนลงมานะครับผมลูกธนูลงมาเองอันนี้อันนี้จะล็อกหัวนะครับผม ไม่ใช่ว่าอันนี้นะ ไม่ใช่แบบว่าเออมันจะสุ่มนะแต่มันจะเป็นล็อกหัวเลยโคตรดีแล้วมาดูในส่วนท่าไม่ตายกันครับ
中。警戒してください。
เออ จิ้ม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 ปานอัคนี <laughs> นี่เห็นไหมมันจะเป็นการแบบว่าเปิดโดมออกมาเนาะถ้าโดนถ้าโดนถ้าตัวอื่นมาโดนโดนก็จะ stun ด้วยนะครับผมเหมือนไอ้ skill ของตัวของ The Old Gundam อ่ะเออ นะครับผมแล้วก็จะเป็นการจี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 ด้วยสายฟ้านะโอเคครับผมมาเราไปสู้กันเลยดีกว่า ตัวนี้เป็นสองดาวที่โคตรโคตรจะเก่งเลยนะฮะถ้าเล่นดีๆอ่ะถ้าเล่นดีอ่ะถ้าเล่นเป็นโคตรเก่งอ่ะผมบอกเลย เป็นตัวหนึ่งที่แม่งเหมาะกับการที่แบบเอามาอัพจริงๆอ่ะ นี่ทีมผมจะเป็นประมาณนี้นะฮะ เอ้ยมาผมขออนุญาตเอาตัวของ Destiny Impulse ออกแล้วกัน มาเราไปเล่นในโหมดของ มาเรามาลงแรงดีกว่านะฮะ จัดไปโลด นี่ เอ้ยไม่ได้ ตัวไม่พอ โทษโทษโทษ <laughs> กูลืมไปว่ามันตัวไม่พอดีหว่า อ่าสอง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  ไปครับผม อ่ะ มาละ
モビルスーツ固定解除。効果を開始してください。
นอกจากตัวไนท์กันดั้มนะผมเป็นกันดั้มที่เบียว <laughs> เป็นกันดั้มที่เบียวมากๆเลยอะไอ้ยาและดูสิ่งที่เราเจอสิ โอเคครับผมแล้วส่วนตัวของผมน่าจะเป็นตัวของไนท์กันดั้มแล้วก็เพื่อนร่วมทีมนะครับผมจะเป็นตัวของ Astray No Name ฝั่งนั้นนะครับผมก็จะเป็นตัวของกันดั้มเซต้านะครับผมเซต้าสามดาวเซต้า The World นะครับเซต้าที่มีร่างร่างผีออกมานะครับผมแล้วก็ตัวของแล้วก็เป็นตัว เอ่อควอนต้าฟูเซเบอร์นะครับผม นะเหมือนที่บอกนั่นแหละตัวนี้มันค่อนข้างเบียวนะดังนั้นเราก็ต้องมาเล่นแบบเบียวๆใช่ไหมล่ะฮะท่านผู้กล้า ใช่ไหมใช่ไหมอะไรอย่างนี้มันต้องเรียกว่าผู้กล้าใช่ป่ะเออเป็นผู้กล้าละสวมบินสวมบทบาทผู้กล้า ผู้กล้าจากนรก <laughs> นี่ข้าต้องทำตัวเบียวๆด้วยใช่ไหมเนี่ย ให้ตายเถอะ มาเลยไอ้ผีร้าย
エリアに入りました。
ล็อกเป้า
十分に警戒してください。
อย่างเจ้านะไม่มีทางแตะตัวข้าได้หรอก เสาราชา เดอจ้วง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  อืมปัดป้อง เฮ้ยมันอะไรเยอะแยะขนาดนั้นวะ โอ้ยเออเออเออ นี่เจ้ากล้าทำร้ายราชาอัศวินขนาดนั้นเชียวเหรอ เฮ้ยไม่ไหวแล้ว สอน เห็นป่ะเห็นป่ะมันโคตรโกงอ่ะดูดิ แค่นี้แค่นี้ฟูเซเบอร์ก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรแล้วฮะ ว้า แต่ไอ้นี่แหละที่น่ากลัวเอื้อ อัศวิน ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเราต้องเล่นตัวของเคโรดิมนะฮะ ฟอนเนล ลากหัวเว้ยไม่โดนเว้ย โอ้ยเซ็งว่ะ ถั่วร้านส้ม ไม่ชอบเลยว่ะไอตัวนี้นี่ เฮ้ยมันขี้โกงไว้ว่าโอ้ยมึง รอแม่งไม่เลยรอเอื้อ เฮ้ยมันโคตรขี้โกงเลยอ่ะโอ้แล้วใครจะไปชนะว้ายตัวเหี้ยอะไรแบบเนี้ย เออไม่ได้ละไม่ได้ละ สงสัย lock on lock on ถ้าจะไม่ไหว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอืมไอ้เชี่ยมึงเอ้าโอ้โหมีขยบขยบข้างแล้วก็แม่งจุกด้วยโอ้โหย เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ เออไม่ขึ้นเบ โอ้ระเบิดชิบหายเฮ้ยเฮ้ยไอ้นั่นก็แม่ง โอ้ยกูกูเฮ้ยลาชิเอลโอ้ยลาชิเอล ลาชิเอล <laughs> ตื่นตาตื่นใจเหรอมึงตื่นตาตื่นใจกับลาชิเอลเนี่ยนะ วันนี้ข้าต้องกลับมาเบียวอีกแล้วเหรอ โอ้ย อุ้ยอุ้ยเกือบโดน ลาชิเอล <laughs> ตะโกนทำไมวะ คลื่นบนตา คลื่นบนตา ดาบศักดิ์สิทธิ์นี่ Feel the Sun คนละเกม อืมคลื่นสะโอ้ย อ้าเอ้ยเอ้ยถึงอยู่ถึงอยู่ เอ้ยโอ้โหเชี่ยตัวลาชิเอลแม่งน่ารำคาญดีว่ะ อืมอืมอืมอ้า เสียเกียรติอัศวินยิ่งนัก มาเลยมาอีตาลนะครับผม เนี่ยตอนนี้ผมอะกำลังกำลังแบบตั้งใจแบบสุ่มไอ้บ้านี่ออกมามากเลยในตัวของลาชิเอลเนี่ยคือเพื่อไม่เพื่อไม่นานมันเอ๊ะเพื่อคือเพิ่งไม่นานมาเนี่ยผมไปอ่านตัวของอันนี้มาเว้ยกันดั้มกันดั้มดับเบิลโอ Turn Q Turn A มั้งหรืออะไรไม่รู้อะภาคของคอนสปาร์กอะ เออแล้วมันมีไอตัวของลาชิเอลออกมาเว้ย แม่งโคตรอ่านสนุก มาเฮ้ยครั้งนี้เราเจออามูโรเรแล้วก็ตัวของ มิกะนะครับผม ไอ้เชี่ย อะไรวะเนี่ย นะครับผมเนาะโดยตอนนี้นะข้าเพื่อนร่วมทีมของข้าก็จะเป็นตัวของ G-Self Gundam นะและศัตรูของข้าก็จะเป็น จี พี ศูนย์ หนึ่ง นะ เอาละ ต้องเบียวใช่ไหมนี่กูต้องเบียวต่อไปใช่ไหม คือเล่นเล่นตัวอะไรแบบนี้คือมันต้องเบียวนะถ้าไม่เบียวคือคือมันเข้าไม่ถึงจิตใจของอัศวินอะ อัศวินที่ดีเขาเป็นยังไงวะ ไม่รู้อ่ะ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอัศวินที่ดีมันเป็นยังไง ไปเลย ไนกันดั้ม
未確認機が接近中。
สอนศักดิ์สิทธิ์
警戒してください。
สอนศักดิ์สิทธิ์ เสาโอ้ย เฮ้ยไม่ยัง เสาสายฟ้า เย้ย ไอ้เจ้าชั่ว นี่แน่ กล้ากล้ายิ่งนัก ที่กล้าหันหลังให้ข้า นี่คลื่นมนตาคลื่นมนตา คลื่นมนตา เสาสายฟ้าโอ้ยโอ้ย จี้แม่งเออชิบหายแล้ว double block เอ้ยเกือบ ถอยไปซะ ดาบศักดิ์สิทธิ์ดาบศักดิ์สิทธิ์เอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายตาย ชินี่ยังไงเนี่ยเอ๊ะ ลาดแม่ง สอนศักดิ์สิทธิ์ โอ้โอ้ คลื่นมนตรา ตายซะเจ้าสิงโต สิงโตร้ายอย่างเจ้านะ เข้ามา จิ้มแม่ง <laughs> เออ Silver Chariot ไอ้ ชิบหายแล้วเกา อย่านะข้าหันหลังอยู่เจ้าอย่ามาขี้โกงเช่นนี้ ช็อตแม่ง ลาคาละไอสิงโต เจ้าเจ้าก็เป็นสิงโตชั่วเหมือนกันอย่างนั้นหรือ เสาสายฟ้า จิ้มเอาไม่ถึง คลื่นมนตาเออเฉยชิบหายละ เสาสายฟ้า Silver Chariot ถอยไปซะไอ้ ไอ้เจ้ามารร้าย เข้ามาเลย นี่แน่ อัศวินน่ะ ไม่ใช่สิ่งที่จะยามเกียรติกันได้ง่ายๆอืมกูพูดอะไรก็ไม่รู้อืม เออ Silver Chariot คลื่นมนตา คลื่นมนตรา ไปเลยสอนศักดิ์สิทธิ์ เจ้าเหลือคนเดียวแล้ว ตายซะเถอะ เออเสา เสาราชา อืมโอ้โหกูมาไกลมากอ้าย ขี้ขลาดยิ่งนัก ต้องเจอความโกรธแค้นจงลุกโชน จงลุกโชน gundam วิง คิดนานคิดนานหน่อย ไปเลยกันดั้มที่ข้าแอบเอาทุนการศึกษามาซื้อนี่แน่กูภูมิใจมากเลยตัวนี้ต่อดีบสวยมากเลยเว้ยตัวของวิงเนี่ย แล้วผมก็ทำรีวิวแล้วนะตัวของวิงวิงซีโร่โฮโน่อ่ะเออฝากไปดูด้วยนะฝากไปดูด้วยสำหรับใครที่เพิ่งได้อ่ะ เท่มากเลยตัววิงโฮโน่อ่ะ <laughs> แค่นี้เองเลย ก็ไปขนามือนี่หว่าโอเคครับผมแล้วก็จบไปแล้วนะฮะกับการรีวิวเนาะรีวิวและเล่นแล้วก็เบียวนะครับผมจากจากตัวของกันดั้มไนท์กันดั้มนะครับผมเนาะถ้าชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆให้ผมเนาะโอเคครับผมคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรไม่รู้แล้วก็สำหรับอันนี้อีกไม่นานแล้วก็จะเป็นกิจกรรมเอ่อปีใหม่เนาะ สำหรับปีใหม่ในครั้งนี้เนาะผมก็ไม่รู้สิผมไม่รู้จะกล่าวอะไรดีอะ ก็ขอให้ทุกคนนะครับผมที่ติดตามช่องผมเนาะ เอ่อ มีสุขภาพที่แข็งแรง <laughs> เกลียดคำนี้มากเลย เนาะก็ขอให้ทุกคนแบบดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับผม สำหรับปีหน้าเนาะก็ ไม่รู้สิก็คงจะทำอะไรแบบนี้อยู่เรื่อยๆนั่นแหละสำหรับใครที่พอมีไอเดียหรืออะไรอยากให้ผมแบบลองมาเล่นไอ้พวกเกมมือถืออะสามารถแนะนำผมได้นะ แต่ขอให้เกมนั้นมันน่าเล่นจริงๆอะ เพราะเกมไหนที่น่าเล่นผมเดี๋ยวผมไปเล่นเลยโอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่จ้า